สวัสดีครับพบกับช่องBanBan OnTour นะครับวันนี้นะครับนำข่าวมาบอกพี่น้องเกษตรกรทุกท่านทั่วประเทศไทยนะครับมาแล้วนะครับเงินชาวนานะครับที่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านรอคอยครับผมรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์นะครับตอบแล้วนะครับเรื่อง ไร่ละ 1,000 บาทนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านสสชัชวาลแพทยาไทยสสพรรคไทยสร้างไทยครับเป็นตัวแทนพี่น้องเกษตรกรทุกท่านทั่วประเทศไทยนะครับจี้ถามรัฐบาลถึงมาตรการช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรปลูกข้าวชี้ชาวนารอเงินช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาทแต่ยังไม่ชัดเจนแนะใช้มาตรการเดิมไปก่อนวันนี้วันที่ 17 ตุลาคม 2567 ท่านสสชัชวาลแพทยาไทยได้ตั้งกระทู้ถามสดต่อนายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับมาตรการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาและมาตรการพยุงราคาข้าวเปลือกซึ่งนายกรัฐมนตรีมอบหมายให้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นผู้ตอบกระทู้เนื่องจากว่าอีกไม่กี่วันจะเข้าสู่ฤดูเก็บเกี่ยวข้าวเปลือกนาปีแล้วแต่รัฐบาลยังไม่มีมาตรการใดๆเกี่ยวกับการพยุงราคาข้าวซึ่งโดยปกติมาตรการพยุงราคาข้าวและมาตรการรักษาเสถียรภาพข้าวจะต้องออกมาตั้งแต่ต้นเดือนตุลาคมแล้ว แต่ขณะนี้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวยังไม่เห็นซึ่งจะส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพข้าวทำให้ราคาข้าวตกต่ำครับพี่น้องครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องBanBan OnTour ด้วยครับ ท่านสสชัชวาลยังได้ถามถึงเรื่องเงินช่วยเหลือค่าสนับสนุนค่าบริการจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวหรือที่เรียกว่าค่าเก็บเกี่ยวครับพี่น้องครับซึ่งได้รับคำตอบว่ามาตรการนี้เป็นมาตรการลดต้นทุนการผลิต เป็นหน้าที่ขอบเขตของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ต้องรอให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นำเรื่องนี้เข้าสู่คณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวนบข.ที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานครับแต่เพิ่งแต่งตั้งคณะกรรมการเมื่อวันที่ 8 ตุลาคม 2567 ที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นในเรื่องค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาทตามที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้ตอบยังไม่มีการยืนยันจากรัฐบาลครับพี่น้องครับว่าในฤดูการผลิต 2567/68 พี่น้องเกษตรกรชาวนาจะได้รับค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาทหรือไม่แต่ยังมีสัญญาณที่ดีครับพี่น้องครับที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้ชี้แจงเพิ่มเติมว่า เงินค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาทอาจจะถูกแปรสภาพมาจากเงินโครงการปุ๋ยคนละครึ่งที่มีอยู่แล้วในกรมการข้าวกระทรวงเกษตรเพราะก่อนหน้านี้ช่วงเดือนมิถุนายนกระทรวงเกษตรได้เสนอโครงการปุ๋ยคนละครึ่งแต่ปรากฏว่าโครงการนี้ไม่ได้รับการยอมรับจากพี่น้องเกษตรกรทำให้โครงการต้องหยุดชะงักลงโดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ชี้แจงว่าจะนำเงินงบประมาณ 29,000 ล้านบาท ที่ใช้ในโครงการปุ๋ยคนละครึ่งมาพิจารณาแปลงเป็นค่าเก็บเกี่ยวต้องรอดูว่าในการประชุมนัดแรกของกระทรวงเกษตรและนบข.จะมีการหยิบยกเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมเพื่อหารือหรือไม่คำตอบที่ได้รับจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์วันนี้ยังมีทิศทางที่ดีเพราะท่านได้ชี้แจงว่าอาจจะมีความเป็นไปได้และอาจจะนำกลับมาหารือกันใหม่ในการประชุมของนบข.ท่านสสชัชวาลกล่าวต่อว่ามาตรการพยุงราคาข้าวและรักษาเสถียรภาพข้าวซึ่งอีก2อาทิตย์ข้าวเปลือกนาปีจะออกสู่ท้องตลาดประมาณ 10-20 ล้านตันครับพี่น้องครับ ออกมาพร้อมกันเพราะพฤติกรรมที่พี่น้องเกษตรกรชาวนาเปลี่ยนไปแต่ก่อนใช้มือเกี่ยวข้าวกว่าข้าวจะเกี่ยวเสร็จใช้เวลา 1-2 เดือนความชื้นต่ำจึงไม่มีปัญหาข้าวทะลักแต่ทุกวันนี้ใช้รถเกี่ยวจึงทำให้มีปริมาณข้าวออกสู่ท้องตลาดพร้อมกัน สิ่งที่ตามมาก็คือกลไกอุปสงค์อุปทานเมื่อสินค้าออกสู่ตลาดเยอะมูลค่าลดต่ำลงในขณะเดียวกันคุณภาพของข้าวเป็นข้าวก็จะมีความชื้นต่ำทำให้ราคาต่ำ ท่านสสชัชวาลทวงถามไปยังรัฐบาลเพราะในทุกปีที่ผ่านมารัฐบาลจะมีนโยบายในการสนับสนุนพยุงราคาข้าวไม่ว่าจะเป็นการประกันรายได้จำนำยุ้งฉางหรือสินเชื่อเพื่อการรวบรวมที่สนับสนุนเงินกู้ให้กับสถาบันเกษตรกรสิ่งเหล่านี้จะเป็นการช่วยเหลือพยุงราคาข้าวทางอ้อมแต่ในปีนี้ยังไม่มีนโยบายในการชะลอข้าวรวบรวมข้าวผมเข้าใจว่านายกเพิ่งเข้ามารับตำแหน่งได้ไม่กี่เดือนปัญหายังเยอะแยะอยู่แต่เรื่องของพี่น้องเกษตรกรชาวนา20 กว่าล้านครัวเรือนก็รอไม่ได้จึงอยากให้รัฐบาลดำเนินการตามมาตรการเดิมที่ทำมาก่อนหากยังไม่มีนโยบายใหม่เพื่อไม่ให้ราคาข้าวตกลงมามากเพราะเพื่อประโยชน์ของพี่น้องเกษตรกร ครับช่วงนี้ก็ใกล้ฤดูการเก็บเกี่ยวนาปีเข้ามาแล้วครับพี่น้องครับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั้งประเทศนะครับก็รอคอยเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลอยู่นะครับข้าวก็ราคาลงทุกวันนะครับประกันรายได้ข้าวไร่ละ 1,000 บาทที่ชาวนาพี่น้องเกษตรกรรอคอยครับก็ยังมีความหวังอยู่นะครับพี่น้องครับผมในฐานะเกษตรกรชาวนาผมขอขอบคุณท่านสสชัชวาลด้วยครับที่ ตั้งกระทู้ถามรัฐบาลถึงมาตรการช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรเพาะปลูกข้าวครับพี่น้องครับทางนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับก็รอเงินช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาทนะครับอย่างน้อยก็ยังทราบข่าวสารที่ท่านสสได้ถามถึงเรื่องเงินช่วยเหลือเกษตรกรนะครับแต่วันนี้นะครับก็เป็นทิศทางที่ดีได้คำตอบจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับก็ถือว่าท่านได้ชี้แจงรายละเอียดนะครับเรื่องเงินช่วยเหลือชาวนาครับความเป็นไปได้นะครับอาจจะกลับมา ใช้นะครับหารือกันใหม่นะครับในการประชุมของนบขนะครับพี่น้องครับก็รอลุ้นนะครับว่าจะมีไร่ละ 1,000 บาทหรือไม่นะครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านทั่วประเทศไทยนะครับสู้ๆไปด้วยกันครับพี่น้องครับรับชมคลิปนี้แล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องBanBan OnTour ด้วยครับสำหรับนี้สวัสดีครับ